สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะสองป้าหลานนะคะ สุดแสบสุดซ่าสุดกวน วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ เยลลี่ไข่ดาวกัน เราไปซื้อเยลลี่ไข่ดาวที่ร้านค้ามานะคะ
มันเป็นสีเหลืองอ่ะ
สีเหลือง สีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
เอาสีนี้ก่อน
เราแกะสีฟ้ามาก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่ามันเป็นรูปไข่ดาวนี่
หนูอยากกินอ่ะ
ไข่ดาวไข่ดาวแบบนี้นะคะ อยู่ในกระทะนะคะ โอ้
หนูอยากกินนักกิน
ย น่ากินมากเลย น่ากินมากเลยลองแกะกินดิ นี่นะคะ ไข่ดาว เยลลี่ไข่ดาวที่เขากำลังฮิตๆกันตอนนี้นะคะ แต่ อันนี้มัน
โอ้ไม่ได้อ่ะ
5 บาท เยลลี่ ไข่กระทะ มันเป็นเยลลี่ไข่กระทะนะคะ เดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะคะ แกะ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 
โอแกะให้หน่อย
โอ๊ย
ต้อง แต่ต้องใช้กรรไกรแต่ละมั่ง
อ๋อ มันมีที่แกะอยู่ตรงนี้ค่ะ มันมีที่แกะอยู่ตรงนี้
อันนี้เอาไว้เล่นตอนหลังนะสองเนี่ย เอาไว้เล่นตอนหลังไว้กันต่อด้วย ตอนนี้เอาไว้กินที่บ้านยังบอก ไม่เอาอ่ะ จะกินได้หมดโรงเรียนเลย ต้องใส่เอาต้องเอากรรไกรแต่ละมั่งวะ ดูหน้าผมอยากกินอะไร
โอ้ยมันแกะยากหน่อยนะ มาแล้ว
นี่ไงไข่ดาวไข่
มาแล้ว กลิ่นเป็นไงมั่ง กลิ่นเป็นไงคะ
รสชาติเหมือน เยลลี่ไข่ดาว
โอ้ยกลิ่นมันจะหอมๆหน่อยนะ ลองชิมมาเลย
เหนียว
มันออกเหนียวๆนะ
เหมือนที่หนูเคยไปกินที่ทะเล อร่อยมาก ทำไมวะไม่กินตรงนี้มั่งล่ะ อร่อยไหม
ก็ได้อยู่นะ มันเหนียวนิดหน่อยมันเหนียวนิดหน่อยนะ มันเหนียวนิดหน่อย กัดได้อยู่ ไข่ดาวแบบนี้นะคะ5 บาท ซื้อที่ร้านขายของชำแถวบ้าน
ไม่ได้วะพอรีวิววันนี้เสร็จเอารีวิวสีชมพูต่อแล้วก็อันนี้เอาไว้เก็บกินที่บ้าน อ้าว
ก็ได้อยู่นะคะ
อ๋อ เอาไม่ออก
เท่ากับ ชิ้นละ2 บาท 50สำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวไข่กระทะนะคะของเราสองคนป้าหลานนะคะก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เปิดโทรศัพท์เลย
จุ๊บจุ๊บ